เหตุผลอะไรที่ทำให้ต่างชาติไม่ค่อยรู้จักอาหารไทยกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ส่วนตัวผมว่า ผมดูคลิปใน YouTube นะครับคนไทยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องเปิดร้านไก่ทอดเกาหลีอะไรแบบเนี้ยคนไทยสัมภาษณ์ว่าต่างชาติไม่รู้จักว่าเรามีไก่ทอดไทยใช้ชื่อไทยไม่ได้ ส่วนเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยต่างชาติถามว่าทำไมเรามีแต่ผัดไทยทำไมไทยไม่มีก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นของตัวเองนะฮะ ส่วนฝรั่งก็ถามกลับว่าบ้านยูไม่กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเหรอทำไมมีแต่ผัดไทยเราทำการตลาดอาหารไทยเก่งแต่ลืมก๋วยเตี๋ยวกับไก่ทอดหรือเปล่าทำไมต่างชาติไม่รู้จักเลยนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า มันเป็นอาหารทั่วไปมีในหลายรสชาติในเอเชียไม่โดดเด่นมีเรื่องเล่าคนรู้จักเคยไปเมืองไทยแล้วเห็นคนไทยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่เครื่องปรุงตกใจมากว่าทำไมใส่น้ำตาลเป็นช้อนโต๊ะ <laughs> มันประหลาดมากสำหรับเขาที่เรากินน้ำตาลเยอะขนาดนั้น ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ผมว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าจะทำตลาดได้เพราะมีครบทุกรสของประเทศอื่นไม่มีรสแบบนี้แน่นอนแค่ปรับความเผ็ดหลายระดับให้เลือกเครื่องปรุงก็ใช้แบบพรีเมียมน่าจะตั้งราคาได้สูงนะฮะ เดาว่าอาหารไทยเนี่ยคงมีตัวเด่นหลายเมนูแล้วมั้งครับเวลานึกถึงอาหารไทยฝรั่งจะมีเมนูขึ้นมาในหัวแล้วว่าส่วนไก่ไทยเนี่ยยังไม่เด่นมากนะอย่างเมนูอาหารจีนที่นึกออกก็คือกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ปัจจุบันร้านก๋วยเตี๋ยวต่างประเทศไก่ทอดเกาหลีไก่ทอดไต้หวันเยอะมากครับอาจจะเป็นเอเชียหรือชาติอื่นเข้าไปกินแต่ฝรั่งเขารู้จักเพราะมันเยอะมากฝรั่งเขาอาจไม่เข้านะฮะแต่เขารู้จักเหมือน เค เอฟ ซี ฝรั่งถามฝรั่งทุกคนเขารู้จักประเด็นคือทำไมเราไม่ทำการตลาดเหมือนเกาหลีเพราะคนไทยอยู่ต่างประเทศต้องไปเปิดร้านไก่ทอดเกาหลีโดยบอกเหตุผลเพราะมันขายได้คนทั่วโลกรู้จักเกาหลีเขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์โปรโมทจนติดตลาดทั่วโลกเสียดายเพราะไก่ทอดไทยน่าจะทำได้เหมือนเกาหลีนะ ส่วนร้านอาหารไทยที่มีปีกไก่ทอดขายอันนี้ไม่ใช่ประเด็นครับเพราะคุณต้องใส่เมนูในอาหารไทยแต่ไก่เกาหลีเนี่ยไต้หวันเขาเปิดขายโดยขายไก่ทอดอย่างเดียวส่วนก๋วยเตี๋ยวประเด็นคือก๋วยเตี๋ยวราเมงญี่ปุ่นเวียดนามมาเลจีนฝรั่งจะชอบไม่ชอบไม่ใช่ประเด็นแต่เขารู้จักในร้านอาจจะมีแต่เอเชียกินก็ได้แต่มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะทุกมุมโลกแต่ต่างชาติเขาสงสัยว่าทำไมไทยเนี่ยไม่โปรโมทก๋วยเตี๋ยวน้ำของตัวเองให้ดังแบบผัดไทย ไม่ต้องฝรั่งก็ได้ชาติเอเชียด้วยกันยังไม่ค่อยรู้จักก๋วยเตี๋ยวไทยเลยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวพนมเปญของเขมรก็ยังไม่เป็นที่รู้จักดีทั่วโลกนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ประเทศอื่นเนี่ยเราไม่ทราบนะ เอาเฉพาะยุโรปที่เราไปบ่อยละกัน ในร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศเนี่ยมีปีกไก่ทอดขายนะ คนสั่งก็พี่ไทยนี่แหละ ไก่ทอดไม่พอเป็นปีกอีก ปีกมันไม่ใช่ส่วนที่ฝรั่งฮิตกินกัน ไก่หมุนที่ว่าเนี่ยต้องสับครึ่งตัวแล้ววางบนจานใช้มีดซ่อมกินใช่แล้ว จริตฝรั่งเขาไม่ชอบอะไรที่ต้องหยิบมาแทะ ความสนุกคือใช้มีดแซะๆกระดูกก็หลุดเป็นส่วนๆ ไก่ย่างเนื้อฉ่ำๆอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ได้อยู่ในเมนูหลักนะ มันไปอยู่กับเมนูเรียกน้ำย่อย รวมกับพวกปอเปี๊ยะเกี๊ยวน้ำ ยำต่างๆ หมูสะเต๊ะ คือถ้าสั่งพวกนี้มาเนี่ย ก็จะได้ถ้วยเล็กๆ เหมือนเป็นซุป เราเลยเดาว่าสำหรับฝรั่งมันไม่ใช่อาหารกินเอาอิ่ม เวลาฝรั่งจะสั่งอะไรก็สั่ง เวลาฝรั่งจะสั่งอะไรที่กินแล้วอิ่ม จิ้มในเมนูมันก็เลยไม่โดน พวกก๋วยเตี๋ยวไงเลยนะฮะ ซึ่งเราก็ถามบรรดาเพื่อนฝรั่งหลายคนที่เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวในไทย เขาก็ไม่ได้ปลื้มอะไรก๋วยเตี๋ยวมาก เดาว่าปรุงไม่เป็น พอได้มาจืดๆเลยไม่ชอบ สำหรับฝรั่งมันคือซุปใสที่มีเส้น เป็นอาหาร basic basic ไม่ต่างอะไรกับซุปกระป๋องยามยากในซุปเปอร์บ้านเขาอะนะ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ